มัสยิดมีมานานกว่า หนึ่งพัน ปี ในฐานะสถานที่สักการะสำหรับชาวมุสลิมทั่วโลก จนถึงทุกวันนี้ ความงามและประวัติศาสตร์อันยาวนานของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ ยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้มาเยือน และปัจจุบันนี้ยังมีมัสยิดหลายๆ มัสยิดที่ได้ถูกสร้างขึ้นมาใหม่อย่างสวยงามอลังการ ไม่แพ้มัสยิดยุคก่อนๆ คลิปนี้ The Two of Us จึงจัดทำ สิบ มัสยิดที่สวยงามจากทั่วทุกมุมโลกมาฝากท่านผู้ชมกันครับ หนึ่ง มัสยิดอัลฮารอม มัสยิดอัลฮารอม ตั้งอยู่ในเมืองมักกะห์ประเทศซาอุดีอาระเบีย มักกะห์เป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในศาสนาอิสลาม ดึงดูดผู้แสวงบุญหลายล้านคนทุกปี เมืองนี้มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และศาสนาอย่างลึกซึ้ง มีมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่า และชุมชนท้องถิ่นที่มีชีวิตชีวา มัสยิดอัลฮารอม หรือที่เรียกอีกอย่างว่า มัสยิดใหญ่แห่งมักกะห์เป็นมัสยิดที่ใหญ่ที่สุดในโลก และอยู่รอบๆสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของศาสนาอิสลาม ซึ่งก็คือกะอาบะห์ มัสยิดแห่งนี้มีชื่อเสียงในฐานะจุดศูนย์กลางของการเดินทางแสวงบุญฮัจญ์ซึ่งเป็นหน้าที่ทางศาสนาที่มุสลิมทุกคนจะต้องปฏิบัติอย่างน้อยหนึ่งครั้งในชีวิต หากสามารถทำได้ มัสยิดแห่งนี้มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน โดยมีต้นกำเนิดย้อนไปถึงสมัยของศาสดาอับราฮัม มัสยิดได้รับการขยายและปรับปรุงหลายครั้งตลอดหลายศตวรรษ โดยการขยายครั้งสุดท้ายในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทำให้สามารถรองรับผู้แสวงบุญได้มากกว่า สี่ ล้านคน สถาปัตยกรรมของมัสยิดอัลฮารอม ผสมผสานระหว่างการออกแบบอิสลามแบบดั้งเดิม กับนวัตกรรมสมัยใหม่ได้อย่างน่าทึ่ง ผนังและพื้นปูด้วยหินอ่อนสีขาวอันกว้างใหญ่ หอทอยสูงตระหง่าน และโดมขนาดใหญ่ เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความวิจิตรงดงามของสถาปัตยกรรมอิสลาม รูปแบบของมัสยิดประกอบด้วยลานกว้างขนาดใหญ่ที่ล้อมรอบกาอาบะ และพื้นที่ละหมาดที่มีหลังคา สร้างบรรยากาศอันสงบและชวนครุ่นคิด ท่ามกลางความวุ่นวายของเมือง สอง มัสยิดนบาวี มัสยิดนบาวี ตั้งอยู่ในนครมะดีนะห์ประเทศซาอุดีอาระเบีย เป็นมัสยิดที่ท่านนบีมุฮัมมัดสร้างกับบรรดาซอฮาบะห์หรือสหายของท่าน เมื่อตอนที่ท่านฮิจเราะห์หรืออพยพจากนครมักกะห์มาสู่นครมะดีนะห์ใหม่ๆ เป็นมัสยิดที่เกิดขึ้นบนรากฐานของความตักวา หรือความยำเกรง มีความสำคัญเป็นอันดับสองรองจากมัสยิดฮารอมที่มักกะห์เป็นมัสยิดที่โออาอลังการมาก เสามีอยู่ สองพันหนึ่ ร้อยสี่ ต้น แต่ละต้นตกแต่งประดับประดาด้วยทองคำ ดูแล้วน่าตื่นตาตื่นใจ ภายในติดแอร์เย็นฉ่ำ มีหลังคาส่วนที่เรียกว่าโดมเป็นรูปลูกปิงปองครึ่งซี่ครอบอยู่ ยี่สิบเจ็ด โดม เขียนลวดลายสวยงาม แต่ละโดมมีพื้นที่ประมาณ สิบคูณสิบ เมตร เลื่อนเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า และยังมีส่วนที่เป็นร่มเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้าเช่นกันอีก สิบสอง ร่ม เฉพาะตัวมัสยิดไม่เกี่ยวกับรอบอาคารมัสยิดซึ่งจำนวนมาก ชั้นจอดรถใต้ดินมี สอง ชั้น จอดได้ สี่พัน กว่าคัน บนดาดฟ้าจุคนประมาณ เก้าหมื่น กว่าคน ทั้งหมดรวมบริเวณลานด้านนอก จุคนได้ เจ็ดแสน กว่าคน ในเทศกาลฮัจญ์ที่มีผู้คนหนาแน่น สามารถจุคนได้ทั้งหมดในคราวเดียวกันประมาณ หนึ่ง ล้านคน สาม มัสยิดอัลอักซอ เป็นมัสยิดซึ่งตั้งอยู่บนเนินพระวิหารในเขตเมืองเก่าของกรุงเยรูซาเล็ม ถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ลำดับที่สามของศาสนาอิสลาม ซึ่งในอดีตนั้น อาณาบริเวณทั้งหมดนี้ไม่ว่าจะเป็นโดมเงินหรือโดมทอง หอมัสยิดทั้งสี่ ประตูทั้งสิบเจ็ด ล้วนถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของมัสยิดอัลอักซอ แต่ในปัจจุบันได้มีการเรียกส่วนต่างๆแยกออกจากกัน มัสยิดอัลอักซอ จึงหมายถึงเฉพาะอาคารมัสยิดที่ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของโดมทองแห่งเยรูซาเล็ม ขณะที่อาณาบริเวณทั้งหมดมีชื่อเรียกว่าอัลฮารามุชชารีฟ ชาวมุสลิมเชื่อว่าองค์อัลลอฮ์ได้พาท่านนบีมุฮัมมัดเดินทางข้ามจากมัสยิดศักดิ์สิทธิ์ในนครมักกะมายังมัสยิดอัลอักซอ เรียกเหตุการณ์นี้ว่าอิสเราะห์และท่านนบีมุฮัมมัดถูกรับขึ้นสู่สวรรค์ไปพบอัลลอฮ์จากมัสยิดแห่งนี้ เรียกเหตุการณ์นี้ว่าเมียรอช สี่ มัสยิดหลวงเชคไซเยดหรือมัสยิดหลวงเชคไซเยด สถาปัตยกรรมสีขาวนวลสุดยิ่งใหญ่ใจกลางเมือง ซึ่งเปรียบเสมือนสัญลักษณ์สำคัญแห่งนครอาบูดาบีแห่งนี้ โดยมัสยิดแห่งนี้สร้างโดยเชคไซเยดบินซุลตานอันนาฮาน ประธานาธิบดีคนแรกแห่งสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ และเจ้าผู้ครองรัฐอาบูดาบีแห่งนี้ ผู้รวมรัฐทั้งเจ็ดรอบอ่าวเปอร์เซียแห่งนี้ มารวมเป็นสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เมื่อปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง มัสยิดแห่งนี้ด้วยแนวคิดที่ว่า Unite the World จึงมีการคัดสรรวัสดุชั้นเยี่ยมจากหลายประเทศทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นทองคำ เซรามิก คริสตัล หินหมานอ่อนมาใช้ในการก่อสร้างมัสยิดแห่งนี้ โดยใช้เวลาก่อสร้างถึง สิบ ปีจึงเสร็จสมบูรณ์ นอกจากความงดงามแล้ว มัสยิดแห่งนี้ยังมีความยิ่งใหญ่ โดยสามารถจุคนได้ถึง สี่หมื่น คน เป็นมัสยิดที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ แปด ของโลก อีกทั้งยังเป็นมัสยิดที่มีพรมผืนใหญ่ที่สุดในโลก ขนาด ห้าพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด ตารางเมตร และโคมไฟแชนเดเลียร์ทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งภายในตกแต่งได้อย่างวิจิตรงดงามสมกับความยิ่งใหญ่ของมหานครทะเลทรายสุดศิวิไล ปัจจุบันมัสยิดแห่งนี้ นอกจากจะเป็นศูนย์กลางความศรัทธาของชาวมุสลิมในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แล้ว ยังถูกจัดอันดับให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีผู้มาเยือนเป็นอันดับต้นๆของโลกด้วย โดยในปีที่ผ่านมา มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาสัมผัสความงดงามของมัสยิดแห่งนี้ถึง สี่จุดเจ็ด ล้านคนเลยทีเดียว ห้า มัสยิดเชคลอตฟอลลอ มัสยิดเชคลอตฟอลลอถือเป็นอีกหนึ่งมรดกอันล้ำค่าทางสถาปัตยกรรม และงานกระเบื้องช่วงสมัยราชวงศ์ซาฟาวิด ซึ่งตั้งอยู่ในจัตุรัสนักเชจฮอน หรือจัตุรัสอิหม่ามณเมืองอิสฟาฮาน ที่จัตุรัสทางประวัติศาสตร์แห่งนี้ ไม่ว่าคุณจะมองไปที่มุมใด ก็ล้วนแสดงให้เห็นถึงสถาปัตยกรรมอิหร่านอยู่ตรงหน้าคุณเสมอ และด้วยคุณค่าทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม จึงทำให้จัตุรัสนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโก มัสยิดเชคลอตฟัลลอฮ์อาจไม่มีเอกลักษณ์ภายนอกที่โดดเด่น นอกจากโดม เมื่อเทียบกับตัวอาคารอื่นที่อยู่ในจัตุรัสนักเชจฮอน เช่นมัสยิดอิหมัม แต่เมื่อคุณเข้าไปด้านในของมัสยิด คุณจะตะลึงถึงความใหญ่และสวยงามของสถาปัตยกรรม และการตกแต่งที่มีอยู่ในตัวมัสยิด ซึ่งกระเบื้องของมัสยิดเชคลอตฟอลลอที่ติดกับโดม เป็นส่วนที่น่าดึงดูดที่สุดของอาคารนี้ ประตูเข้ามัสยิดเชคลอตฟอลลอทำมุม สี่สิบห้า องศากับทิศกิบละ หรือทิศละหมาดเหมือนกับมัสยิดอิหมัม โดยการออกแบบนี้เพื่อแก้ปัญหาช่องทางเข้าสู่มัสยิด แต่เมื่อเดินผ่านประตูเข้าไปในมัสยิดแล้ว ก็จะเจอกับทิศกิบละอยู่ด้านหน้าทันที ในขณะที่ภายนอกมัสยิดไม่สามารถมองเห็นถึงการออกแบบนี้ได้ และอีกหนึ่งการออกแบบมัสยิดหลังนี้คือ ไม่มีหอฮัสซานและห้องโถง ซึ่งพบเจอได้น้อยมากในสถาปัตยกรรมมัสยิดของอิหร่าน คุณจะยิ่งประหลาดใจเมื่อเข้าไปในมัสยิด และมองขึ้นไปที่ศีรษะของคุณ เพราะคุณจะได้เห็นถึงความงดงามของโดม ซึ่งเป็นโดมที่สวยที่สุดโดมหนึ่งในอิหร่าน ผู้พบเห็นต่างชื่นชมในความโอ่อ่าและการตกแต่งของโดมนี้ ยิ่งเป็นช่วงที่แสงส่องผ่านหน้าต่างเข้าสู่ภายในมัสยิด จะทำให้เกิดสีและแสงขึ้น จนทำให้เสมือนกำลังมองนกยูงรำแพนอยู่ใต้โดม ซึ่งใต้โดมจะมีหน้าต่าง สิบหก บาน ล้อมตัวโดมเอาไว้ จึงทำให้แสงจากดวงอาทิตย์ส่องผ่านเข้ามาได้ตลอดวัน ช่องเมียรอบ หรือช่องครึ่งวงกลมในผนัง เป็นที่ละหมาดของอิหม่ามของมัสยิดเชคลอตฟอลลอถือเป็นหนึ่งในผลงานชิ้นเอกของการออกแบบเมียรอบมัสยิดในอิหร่าน กระเบื้องที่สะดุดตาที่ใช้ตกแต่งช่องเมียรอบมัสยิด มีลวดลายที่ละเอียดและมีความเป็นศิลปะสูงมาก สถาปนิกของมัสยิดเชคลอตฟอลลอคือ มูฮัมหมัดริซาอิสฟาฮานี มัสยิดเชคลอตฟอลลอสร้างขึ้นในสมัยซาฟาวิดตามคำสั่งของชาอับบาสที่หนึ่งเพื่อเทิดเกียรติเชคลอตฟอลลอนักวิชาการผู้ยิ่งใหญ่ของยุค และนี่คือมรดกที่ยังคงเป็นหนึ่งในที่สูงค่าของอิสฟาฮาน ถึงแม้จะผ่านมา สี่ร้อย ปีแล้วก็ตาม